ฐานข้อมูลกับสำนักทะเบียนกว่า 2,000 แห่ง
อืม
และหน่วยงานของรัฐกว่า 100 หน่วยงาน
ระบบการทะเบียนที่ทันสมัยและเป็นสากล
อืม
เป็นเป้าหมายสำคัญของรัฐบาล
ดูความซน
ในการให้บริการที่ดีที่สุด กับพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ
อืมอืม
เวลาผ่านไปหลายปี อะไรๆก็เปลี่ยน Olay Total Effect ดูแลผิวครบเครื่อง
จะเปลี่ยนไปไหนล่ะโทรทัศน์นะฮะ
แต่รับมือกับริ้วรอยแห่งวัย
เอาเร่งเสียงซะอีกเอา
7 ไม่ว่าจะกี่ปีผิวก็ยังดูอ่อนเยาว์สดใส
พอแล้วลูกมันดังไป แปนนี้เล่นช้างแปน แปนดิแปน เออแปนจับงัว หอมหอมช้างก่อนเลยหอมช้าง โอ้ยหอมช้าง <laughs> เออ อืม <laughs> อืม
AJ DVD Home Theater ยาหม่องตราถ้วยทอง
เดี๋ยวหล่นอ่ะอ่ะอ่ะดูดูนึกจะลงก็ลงเลยโอ้ยไอ้นี่ ไปเนี่ย แจะมาทางนี้สิลูก จ๊ะเอ๋ก่อนเร็ว จ๊ะเอ๋ไปไหนล่ะ อืม
ทนายความ นอกจากมีข้อ
ไปไหนอ่ะโอ้เซ็นประตูอีกแล้ว ไม่เอาเดี๋ยวประตูหนีบมือ แน่ เดี๋ยวประตูหนีบมือน่ะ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  นี่
จริงเหรอครับทนาย เอามาถุงหนึ่ง
อืม อีกข้างหนึ่งไปไหนของแม่
ตกลงอะไร นั่นแหละเอามาถุงหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่เอามาถุงหนึ่ง
อืม
ต้มอะไร นั่นแหละเอามาถุง เข้าใจแล้ว
สรุปว่าจะมีคนไขข้อข้องใจเรื่องโลกนี้ให้อ่านไหมคะเนี่ย
อ๋อไม่มีใครไขแล้วหรอกครับคุณมัง ของมันเป็นกฎสวรรค์ไม่มีใครฝ่าฝืนได้หรอกครับใครเป็นคนตั้งกฎ มงเทียงทอง รู้จักไหมมงเทียงทองอ่ะ มงเทียงทองคืออะไร ก็แล้วไงบอกรู้จักไหมอ่ะก็ถามอยู่นี่ไง มงเทียงทอง มันคืออะไร ก็ต้องถามอยู่นี่ไงว่ามันคืออะไรใครเป็นคนตั้งกฎสวรรค์ เขาบอกไล่มงเทียงทองมันคืออะไรก็จะมาถาม ก็เล่ากันมาว่าเมืองเชียงทองก็จะมาถามว่ามันเป็นใครนี่ไง ไม่ได้อยู่ข้างนอกครับกำลังอธิบายเมืองเชียงทองอยู่ ทนายเนตรมาทีไรปวดหัวทุกทีเลย ไอ้คนข้าไม่รู้เรื่องสักอย่างเลย ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการให้ ไม่รู้ว่าของเราคนยังอยู่กันอีกหรือเปล่าเลย ยังอยู่เปียบเลยเนี่ยเต็มเปียบเลย ครบชุดเลยเนี่ย นี่พวกแกยังไม่ออกไปอีกเหรอ
ดูมัน ขึ้นอีกแล้วมันไดไม่ขึ้นลง พอแล้วลูกพอแล้วโอ้ย ขี้เกียจตามเว้ย เอาลงมา โอ้ยลงมาเลยลงมาเลยเนี่ยตน ไปจังเลยบันไดอ่ะ ไปเลย โอ้ย
คุณนาย
ครับผม ได้
ไอ้
No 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 หาพ่อลูกไม่ต้องช่วยขอบใจ
ทนายเด็ก เป็นทนายประจำตระกูลวง